มารยาทในการเยี่ยมเยือนผู้อื่น 1. เมื่อจะไปเยี่ยมเยียนผู้ใดควรจะนำของเล็กๆน้อยๆติดมือไปเยี่ยมเยียนนะครับไปเยี่ยม หรือเป็นของขวัญแก่ผู้นั้นหรือสำหรับลูกๆของผู้ที่ท่านไปเยี่ยมตามความสามารถของท่านเพราะการกระทำเช่นนี้เป็นสิ่งช่วยสร้างความรักและส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีให้เกิดขึ้นและเป็นการแสดงออกถึงความมีน้ำใจ นะครับ ท่านศาสดาบอกว่าฮาดูตะฮาบู ท่านจงมอบของขวัญให้แก่กันและกันและท่านจะรักกันมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องหรูหราอลังการอะไรนะครับ มีขนมไปนิดหน่อยมีผลไม้นิดหน่อยผลไม้ในบ้านเราก็ได้ บางทีเราปลูกมะม่วงเต็มต้นแล้วเก็บไปสักถุงหนึ่ง ถ้าเอาไปฝากเอาเนี่ยมาฝากนะน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ได้ห้ามนะครับการไปเยี่ยมเยียนนี่ไปเยี่ยมเยียนได้ไม่เป็นไรนะครับเพียงแต่ว่าถ้าดีมันก็เป็นการ เชื่อมสัมพันธ์ที่มากขึ้นนะครับ อันที่สองกล่าวทักทายผู้ที่เราไปเยี่ยมเมื่อพบกันด้วยคำว่าอัสสลามุอะลัยกุม คำว่าสลามเนี่ยอัสสลามุอะลัยกุมเป็นคำทักทายของชาวสวรรค์ ชาวสวรรค์เวลาเขาเจอกันเนี่ยเขาจะบอกสลามุอะลัยกุม นะสันติสุขจากอัลลอฮ์จงประสบแด่พวกท่านทั้งหลาย และคำสลามเนี่ยมันเป็นการขอพร ฉะนั้นเวลาเราเจอหน้ากันแล้วก็บอกขอความสันตินะครับความเมตตาจากอัลลอฮ์ความจำเริญจากอัลลอฮ์จงประสบแด่ท่าน เขาก็ตอบนะวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติจากอัลลอฮ์นะความเมตตาความจำเริญจงประสบแด่ท่านเช่นกัน นะเป็นคำทักทายเป็นการขอพรที่ดีขอสิ่งที่ดีให้แก่กันและกัน นะมันก็เป็นความสวยงามอย่างหนึ่งนะครับซึ่งเราเห็นได้ว่าในทุกเชื้อชาติทุกสัญชาติเขาจะมีคำทักทายอยู่ ครับอย่างคนไทยเนี่ยสวัสดีใช่ไหมครับสวัสดีครับสวัสดีก็คือความ ปลอดภัย ใช่ไหมครับความปลอดภัยความปลอดโรคสุขภาพที่ดีเนี่ย นะครับคนลาวก็สบายดีใช่ไหมแต่ถ้าเมงกะลาบานี่แปลว่าอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะครับ ก็จะมีคำทักทายนะครับ ก็เป็นปกติแต่ว่าคำทักทายเนี่ย ของอิสลาม เป็นตะฮียะตุนมุบารอกะตุนเป็นคำทักทายที่นำมาซึ่งความจำเริญที่อัลลอฮ์มอบให้แก่เรา ฉะนั้นคำทักทายของมุสลิมที่อัสสลามุอะลัยกุมอัลลอฮ์สอนเรามา และอัลลอฮ์ให้มันเป็นกำหนดให้มันเป็นคำทักทายของพวกเรา ฉะนั้นเวลาเรากล่าวคำคำนี้กับพี่น้องเราจะรู้จักไม่รู้จักก็ตามแต่เขาเป็นมุสลิมเนี่ยอัสสลามุอะลัยกุม อัลลอฮ์ให้เรา10ความดี เนาะพอดีมือยกได้5นิ้วก็แต่หมายถึง10ความดีนะครับพอกล่าว2ครั้ง นะครับวะเราะห์มะตุลลอฮ์ก็ได้อีก10วะบารอกาตุได้อีก10ฉะนั้นถ้าเรากล่าวเต็มเนี่ยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุเราได้30ความดีแล้ว เพราะเราเจอหน้ากันในเดินผ่านกันไปอัสสลามุอะลัยกุม10ความดี เขาตอบวะอะลัยกุมุสสลามเขาก็ได้10ความดี นะวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ได้30ความดี แปลว่าอยู่ดีๆก็ความดีเพิ่มพูนขึ้น แล้วคำว่าความดีนะครับพี่น้องต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่ามันไม่ได้เทียบกับเงินบาท2บาท อ๋อให้สลามอัสสลามุอะลัยกุมเหมือนกับได้ตังค์10บาทไม่ใช่ นะครับเพราะความดีหนึ่งความดีเนี่ยรางวัลที่เราจะตอบแทนให้กับเราบางทีมันตีเป็นมูลค่าไม่ได้ ฉะนั้น30ความดีไม่ได้แปลว่า30บาทแต่จะเป็น30ภูเขาใหญ่ๆที่เป็นความดีก็ได้ มันคือค่าที่มหาศาลมากๆนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ <coughs> ฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นความดีเราทำให้เต็มที่นะครับทำให้เต็มที่ หากผู้นั้นเป็นมุสลิมคำว่าอัสสลามเนี่ยนะครับสลามเราให้สลามได้เฉพาะคนที่เป็นมุสลิมเท่านั้น นะครับแต่ถ้าไม่ใช่มุสลิมเราให้ไม่ได้ และเวลาที่เขาให้เรามาบางคนเขาอยู่ในสังคมมุสลิมหรือเรียนรู้มาเขาเจอหน้ามุสลิมก็อัสสลามุอะลัยกุม เราก็ตอบได้แค่วะอะลัยกุมแค่นั้นเอง วะอะลัยกุมนะครับและสำหรับท่าน ก็อยู่ที่พระผู้เป็นเจ้าจะเมตตานะครับอาจจะให้เป็นความดีก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับที่เขาทักเรามานะครับ และอย่าได้เข้าไปในบ้านหรือในห้องของใครก่อนที่จะได้รับอนุญาตจากเจ้าของบ้านหรือเจ้าของห้องเสียก่อนอันนี้เป็นมารยาทที่สำคัญมากในอิสลาม ครับลาตัดคุลูบุยูตันฆอยรบุยูติกุมฮัตตาตัสตานิซูตุซัลลิมุอะลาอะฮลิฮาคำสั่งจากกุรอานเนี่ย โอศรัทธาชนทั้งหลายอย่าได้เข้าไปในบ้านใดบ้านหนึ่งที่ไม่ใช่บ้านของเจ้าจนกว่าเจ้าจะให้สลามและขออนุญาตในการเข้าไป ใช่ไม่ใช่เขา ตอบปุ๊บเราไปถึงหน้าบ้านอัสสลามุอะลัยกุมเขาบอกว่าอะลัยกุมุสสลามเราเปิดประตูพรวดเข้าไปเลย อันนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้ บางทีลูกเมียเขานะครับยังไม่ได้คุมผมเรียบร้อย บางทีอยู่ในชุดอยู่บ้านน่ะนะครับบางทีก็เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นอะไรแบบง่ายๆสบายๆในบ้านไงนะครับก็ไม่ทันเราเปิดพรวดเข้าไปเนี่ยก็ไปเห็นในสิ่งที่ไม่ควรจะเห็นมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับฉะนั้นให้เจ้าของบ้านเป็นคนเปิดรับเราเข้าไปหรือบอกว่าเอาเชิญเข้ามาได้ เราถึงค่อย เข้าไปนะครับแล้วก็ผู้ชายทั้งหลายนะครับก่อนจะเชิญแขกเข้าบ้านนะดูภรรยาตัวเองนะพร้อมแล้วหรือยังด้วย นะบางทีผู้ชายความเร็วไม่ได้มีอะไรใช่ไหมครับมันถึงเปิดพรวดออกมาเลยเนี่ย เนาะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็รักษา นะครับความเป็นส่วนตัวของครอบครัวด้วยนี่เป็นเรื่องสำคัญในอิสลามนะครับ แม้ว่าคนผู้นั้นจะสนิทสนมกับตนเองมากมายอย่างมากก็ตาม ทั้งนี้เพราะเจ้าของบ้านอาจจะแต่งตัวไม่เรียบร้อยหรือภายในบ้านอาจจะยังไม่เป็นระเบียบ ซึ่งเรื่องนี้มีความสำคัญมากสำหรับผู้หญิงที่จะต้องสวมใส่เสื้อผ้าปกปิดร่างกายให้เรียบร้อยเสียก่อนที่ จะปรากฏตัวต่อผู้มาเยี่ยม ฉันก็ต้องให้ความสำคัญนะครับคัมภีร์กุรอานกำชับถึงเรื่องนี้ว่า โอ้ศรัทธาชนเอ๋ยนะครับยาอัยฮัลลซีนาอามานูลาตัดคุลูบุยูตันฆอยรบุยูติกุมที่ผมยกไปเมื่อกี้นะครับ โอ้ศรัทธาชนเอ๋ยจงอย่าได้เข้าบ้านของคนอื่นที่ไม่ใช่บ้านของสู่เจ้า จนกว่าสู่เจ้าจะได้ขออนุญาตและได้กล่าวสลามทักทายเจ้าของบ้านแล้วนั่นเป็นการดีกว่าพวกเจ้านะครับซาลิกุมค็อยลุลละกุม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับในอายะ ละอัลละกุมตะซักกะรูนเพื่อที่เจ้าทั้งหลายนั้นจะได้ใคร่ครวญครับ หากสู่เจ้าไม่พบผู้ใดนะฟิลลัมตัจดูฟีฮาอะฮะดุน ครับ หากไม่พบผู้ใดในนั้นก็จงอย่าได้เข้าไปจนกว่าจะได้รับอนุญาตซะก่อน บางทีเจ้าของบ้านอาจจะบอกไว้ว่านี่ถ้าไปตรงนั้นนะเปิดเข้าไปได้เลยหยิบของตรงนั้นตรงนี้นะเขาสั่งไว้ก่อนก็แปลเขาอนุญาตไว้ก่อน ถ้าอนุญาตไว้ก่อนตรงนี้เข้าไปได้ นะครับเข้าไปได้แต่ถ้าเจ้าของบ้านไม่เคยอนุญาตไว้แล้วเราไปถึงให้สลาม นับเงียบไม่มีเสียงตอบรับไม่มีอะไร นะครับต่อให้เราจะได้ยินเสียงเคลื่อนไหวในบ้านก็ตาม นะครับถ้าเราให้สลาม3 ครั้งแล้วเขาไม่ตอบแปลเขาไม่พร้อมจะรับแขกให้กลับไปโดยดี กลับไปโดยดีด้วยความรู้สึกที่ดีนะครับไม่ใช่ฝากไว้ก่อนนะเว้ยเดี๋ยวไม่อันนี้ไม่ได้นะครับ นะและนะวะอิซากีลรจิอูฟัรจิอูนะและหากมีผู้กล่าวว่าหากมีคนบอกให้กับสู่เจ้ากลับไปสู่เจ้าก็จงกลับไปเสียนั่นย่อมเป็นความบริสุทธิ์และความผ่องแผ้ว กว่าสำหรับสู่เจ้าและอัลลอฮ์ทรงรอบรู้นะที่สู่เจ้าได้กระทำครับ นั่นก็คือว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเจ้าของบ้านไม่พร้อมจะรับแขก ศาสนาอนุญาตพระเจ้าอนุญาตให้เจ้าของบ้านบอกกับแขกว่าขอโทษนะครับผมไม่พร้อมที่จะรับแขก หรือว่าค่อยมาวันหลังนะอะไรเนี่ยนะครับ ค่อยมาวันหลังนะวันนี้ไม่สะดวกอะไรเนี่ยนี่ได้ไม่เป็นไรนะครับเราสามารถจะบอกได้และแขกที่ไปเยี่ยมก็ต้องน้อมรับด้วยความยินดี ไม่ใช่อะไรเนี่ยฉันอุตส่าห์มาตั้งไกลแค่นี้ไม่เปิดรับหรือไง จำไว้นะอันนี้ไม่ได้นะครับเพราะคนเรามันจะมีหลายสภาวะหลายเหตุการณ์ในครอบครัวที่ไม่พร้อมจะรับแขกจริงๆ เราก็ต้องเข้าใจนะครับเราก็ต้องเข้าใจ ก็กลับไปด้วยหัวใจที่ เบิกบานที่แจ่มใสนะครับหัวใจที่ไม่ขุ่นมัวต่อกันและกัน ฟารจิอูฮุอัซกาละกุมจงกลับไปเถิดนั่นแหละเป็นความสะอาดความบริสุทธิ์สำหรับพวกท่าน และ และอัลลอฮ์ทรงรู้ดีนะครับในสิ่งที่พวกท่านได้คิดนะสิ่งที่อยู่ในใจของพวกท่านทั้งหลายนะครับก็คือว่าเราก็ไม่ต้องไปขุ่นเคืองไปอะไรนะครับ อันที่สาม ก่อนจะไปเยี่ยมใครก็ตามถ้าสามารถทำได้ควรจะบอกกล่าวให้ผู้ที่ตัวเองจะไปเยี่ยมได้รับทราบเสียก่อนจะเป็นการดี ถ้าสามารถจะติดต่อได้ก็ติดต่อไปก่อนนอกจากเราไปธุระแล้วก็ผ่านไปก็นึกได้มีบ้านเพื่อนอยู่ตรงนี้เราจะแวะเข้าไปสลามอันนี้ก็ไม่เป็นไรเข้าไปสลามถ้าเจอก็โอเคถ้าเขาพร้อมรับแขกแล้วก็เข้าเยี่ยมถ้าเขาไม่พร้อมก็แล้วไปนะครับแต่ว่าโดยมารยาทเนี่ยถ้าเราสามารถจะแจ้งเขาให้รู้ล่วงหน้าก่อน เนาะวันนี้ประมาณ 9 โมง นะสมมุติเรานัดว่าในพวกนี้วันจันทร์ใช่ไหมครับ วันจันทร์สักบ่าย 3ว่างหรือเปล่าสะดวกไหมเนี่ยจะไปเยี่ยมหน่อย นะครับ ถ้าเขาบอกเขาสะดวกมาได้เลยเราก็ไปตามเวลา แต่ถ้าเขาบอกอ๋อไม่สะดวกแล้วช่วงนี้ไม่อยู่บ้านหรือว่ามีอะไรก็ เราก็ดูอาให้เขานะครับดูอาให้เขาซะแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไว้มีโอกาสค่อยไปเยี่ยมใหม่ นะครับฉะนั้น หนึ่งในหลักการศาสนาที่อัลลอฮ์สั่งเราเอาไว้ ฮุสนุซซันนิบินมุมินีนมินัลอีมาน การมีทัศนคติที่ดีกับพี่น้องมุสลิมด้วยกันเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธา การมีทัศนคติที่ดี ต่อพี่น้องมุสลิมด้วยกันเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธา ฉะนั้นเราเดินผ่านเขาเนี่ยเขาหน้าบึ้งใส่เรา เราให้สลามเขาเขาไม่ตอบหน้าบึ้ง เราจะคิดยังไงดีครับ เขาอาจจะกำลังมีปัญหาอะไรอยู่กำลังคิดเรื่องอะไรอยู่ไม่ได้ยินเราแล้วไป นะครับเอาแล้วไปไม่เป็นไรขอเราเอ็นดูเขานะครับถามว่าหัวใจเราสะอาดไหม เราไม่มีความขุ่นเคืองเข้ามาแล้วเราก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับการเป็นคนนึงจำไว้นะเว้ยทำไมทักทายแล้วไม่หรือไปชี้หน้าด่าเขาอีกเนี่ยนะครับอันนี้มันยิ่งทำให้เกิดความเสียหายอิสลามไม่ส่งเสริมแบบนี้นะครับ ก็บอกเขาให้รู้ไปก่อน ประการที่4อันนี้ก็เป็นข้อสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ ผู้ชายจะต้องไม่ไปเยี่ยมผู้หญิงในขณะที่สามีเธอไม่อยู่บ้าน เว้นเสียแต่ว่าเธอจะมีมะฮรอมญาติพี่น้องผู้ชายที่ไม่สามารถแต่งงานกันได้ภายใต้กฎหมายอิสลาม เช่นพี่ชายน้องชายลุงอา ในสายตรงเนี่ยนะครับ อยู่ด้วยนะครับผู้หญิงจะต้องไม่ไปเยี่ยมผู้อื่นหากว่าสามีเธอไม่อนุญาต จริงๆแล้วนะครับผู้หญิงน่าจะไปเยี่ยมเยียน นะครับบ้านที่มีผู้ชายอยู่โดยลำพังนะนี่ไม่ได้นะครับไม่ได้ต้องมีคนที่เป็นมะฮรอมไปด้วยเป็นการป้องกันความเสียหายอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะเป็นในตัวด้วยเช่นเดียวกันและเช่นเดียวกันนะครับเราเป็นผู้ชายเนี่ย เราจะไปเยี่ยม นะครับ ญาติเราหรือคนที่เรารู้จักที่เป็นผู้หญิงเนี่ย นะครับก็ต้อง มีมะฮรอมเขาอยู่สามีเขาต้องอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปเยี่ยมบ่อยเพราะจะทำให้เกิดปัญหาในครอบครัวของเขาได้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกัน หากบ้านที่ท่านไปเยี่ยมมิใช่ญาติสนิทใกล้ชิดของท่านและมีผู้หญิงอยู่ในบ้านก็จงอย่าสนทนาหรือพูดคุยกับหญิงเหล่านั้นโดยไม่จำเป็นหรือไม่มีเหตุผล และอย่าสอดส่ายสายตาอยากรู้อยากเห็นไปทั่วบ้านของผู้ที่ไปเยี่ยม เว้นแต่เจ้าของบ้านยินดีจะพาชม อันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับบางคนพอไปบ้านเขาเนี่ยดู เครื่องใช้ไม้สอยดูอะไรต่างๆเนี่ย เป็นการเสียมารยาทนะเป็นการเสียมารยาทเว้นแต่ว่าเจ้าของเขาชวนชมนี่นะนี่ของเนี่ยสมัยราชวงศ์ถังนะเจกันนะเนี่ยนี่ได้มาแบบนั้นแบบนี้นี่ก็โอเคแล้วก็เดินดูแล้วก็ นะครับชื่นชมเขานะตามสมควร นะอย่าไปหักหานน้ำใจเขานะเฮ้ยนี่ของปลอม <laughs> ไม่ต้องนะครับ ก็อย่าคือหลักการศาสนาเนี่ยจะไม่หักหานน้ำใจกัน นอกจากว่ามันจำเป็นจริงๆหรือเป็นเรื่องที่เสียหายจริงๆเท่านั้นนะครับที่เราจะ แบบขวานผ่าซากพูดแบบขวานผ่าซากได้นะครับ ประการที่6หากไปพักอยู่บ้านใครก็จะนะก็จงอย่าพักเกิน3วัน อับดียาฟะตุสลาสตะอายาม หลักการศาสนาเนี่ยนะครับกำหนดไว้ถ้าแขกจากแดนไกลมาเนี่ย ครับเราเจ้าของบ้านเนี่ยรับรองเขา3วันคือขั้นต่ำนะครับรับรองเขา แต่ว่าถ้าเกินกว่า3วันคนที่เป็นแขกเนี่ยก็ควรจะรู้ตัวแล้วว่าไม่ควรเป็นภาระให้กับเจ้าของบ้านนะครับ ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆเช่นรักษาพยาบาลมาจากที่ไกลๆเนี่ยครับรู้จักเราอยู่ก็เลยมาขอพักช่วงภรรยารักษาตัวในโรงพยาบาลหรือพ่อแม่อยู่โรงพยาบาลอันนี้ก็ตามสมควรแต่ก็อย่าได้สร้างภาระให้กับเจ้าของบ้านนะครับ ถึงแม้ว่านะครับบางครั้งเจ้าของบ้านจะรบเร้าให้อยู่มากกว่านั้นก็ตามเพราะจะเป็นการสร้างภาระให้แก่เจ้าของบ้าน7ในกรณีที่ท่านไม่ต้องการจะกินอาหารกับเจ้าของบ้านหรือท่านถือศีลอดก็จงขอตัวอย่างสุภาพ ถ้าเกิดบางทีเนี่ยเราไปปุ๊บเนี่ยเขายกอาหารมาตั้งมาเลี้ยงเนี่ยตามหลักนะถ้าไม่มีเหตุจำเป็นก็ควรจะกินร่วมกับเขานะครับแต่ถ้าเราทานมาแล้วหรือเราถือศีลอดอยู่ไม่อยากจะละศีลอดเนี่ย เราก็ขออนุญาตเขาบอกว่าขอมาอัพนะขอโทษนะพอดีผมถือศีลอดอยู่ เนาะหรือไม่งั้นก็ เอาผมเพิ่งจะทานมาเต็มที่เลยเนี่ยนะแล้วก็ทานเยอะถ้าผมทานเยอะเนี่ยจะไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวก็ หาทางออกที่มันดูสุภาพมันน่าฟังหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ประการที่8เมื่อมีใครมาเชิญท่านไปทานอาหารที่บ้าน มุสลิมมีหน้าที่จะต้องตอบรับคำเชิญนั้นโดยเฉพาะงานแต่งงาน แต่หากไปไม่ได้ด้วยเหตุผลจำเป็นก็ให้ขออภัยและอธิบายเหตุผลให้ผู้เชื้อเชิญได้เข้าใจ หนึ่งในสิทธิของมุสลิมที่มีเหนือมุสลิมด้วยกัน หรือว่าหนึ่งในหน้าที่ของมุสลิมที่พึงปฏิบัติต่อมุสลิมด้วยกัน นั่นก็คือว่าเมื่อเขาเชิญไปเที่ยวบ้านเชิญไปทานอาหารที่บ้านต้องตอบรับแล้วก็ไปนอกจากมีเหตุจำเป็นก็ต้อง ขออภัยจากเขานะครับแล้วก็ให้เขาสบายใจที่เราไม่ไปเนี่ยนะครับ ก็อาจจะขออภัยนะพอดีผมช่วงนั้นอยู่ระหว่างการเดินทางผมติดธุระตรงนั้นตรงนี้หรือว่าผมปลีกตัวไปไม่ได้คือก็ต้อง ขออภัยเขาเพราะเป็นสิทธิ์เขาที่ว่าเราจะต้องตอบรับคำเชิญของเขา ครับและเมื่อไปแล้ว นะครับบางครั้งเนี่ยบางคนเขาเลี้ยงอาหารของเราตามความสามารถเขาอาหารเขาไม่ได้เลิศหรู ให้เป็นอาหารธรรมดาธรรมดาข้าวไข่เจียวผัดผักบุ้งทอดปลาเค็ม ก็คืออาหารพื้นฐาน นะเขาเอาสำรับเนี่ยมาเลี้ยงเราแล้วก็กินตามสมควรแค่นั้นเองนะครับอย่าไปคิดว่าอะไรเชิญมาทั้งทีมากินแค่นี้เหรอไม่ใช่ นะครับเราไปแล้วก็ไปในการตั้งใจว่าเราจะไปเยี่ยมเยียนกันเพื่ออัลลอฮ์ ตอบรับคำเชิญเพื่ออัลลอฮ์ ครับทานอาหารของเขาเพื่ออัลลอฮ์ นะครับเพื่อเป็นความสุขของเขานะครับอย่าไป ดูถูกดูแคลนอาหารเขาถ้าเกิดว่าเราชอบก็ทานเยอะหน่อยถ้าไม่ชอบก็ทานน้อยหน่อยนะครับก็ตามความเหมาะสมนะครับ ประการที่10เมื่อจะลาจากเจ้าของบ้านหรือผู้เชิญมาทานอาหารผู้ไปเยี่ยมเยียนหรือผู้รับเชิญจะต้องกล่าวคำขอบคุณเจ้าของบ้าน หรือเจ้าภาพและกล่าวลาเช่นเดียวกันวะจะซากัลลอฮุค็อยรอน
จะร้อนหน่อยนะครับ
ครับผม ก็บารักัลลอฮุฟิกนะครับ ก็หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ หน้าที่เราก็คือว่ากล่าวขอบคุณคำขอบคุณที่ดีที่สุดที่เราจะกล่าวให้กับเจ้าของบ้านคือคำว่าจะซากัลลอฮุค็อยรอน แปลว่าขออัลลอฮ์ตอบแทนท่านด้วยกับความดีงาม จะซากัลลอฮุค็อยรอนนะครับขออัลลอฮ์ตอบแทนท่านด้วยกับความดีงามและจริงๆก็มีดุอาเวลาเรารับประทานอาหารบ้านใครก็ขอดุอาให้กับเขานะครับ ก็มีอยู่หลายดุอาหลายๆบทนะเราก็สามารถจะกล่าวได้หรือถ้าเราไม่รู้ก็คือ กล่าวเป็นภาษาไทยของเราก็ได้ขออัลลอฮ์เพิ่มพูนให้กับท่านนะขออัลลอฮ์ให้ความเมตตากับท่าน นะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ และ นะขอบคุณเจ้าของบ้านหรือเจ้าภาพและกล่าวลาเช่นเดียวกับเมื่อตอนพบกันว่าอัสสลามุอะลัยกุมเวลาเราจะออกจากบ้านเขามารยาทการให้สลามในหนึ่งในนั้นก็คือว่าคนที่เข้าไปหาเขาต้องให้สลามกับคนที่อยู่ในที่นั้น คนที่จะออกก็ต้องให้สลามกับคนที่อยู่ ฉะนั้นอย่างเนี้ยถ้าเกิดสมมติผมจะเดินออกไปผมก็ต้องให้สลามทุกคนแล้วก็เดินออกไป นี่เป็นมารยาทอย่างหนึ่งของอิสลามนะครับฉะนั้นเราไปเยี่ยมเยียนบ้านเขาพอเราจะออกจากบ้านเขาเราก็ต้องให้สลามก่อน นะครับแล้วก็เจ้าของบ้านอย่าเพิ่งให้สลามแขกนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยเจ้าของบ้านบอกอัสสลามุอะลัยกุมไปกันได้แล้วอันนี้มันก็ไม่สวยงามนะครับไม่สวยงาม ข้อ 11 นะครับจงอย่าทำตัวเป็นแขกของคนอื่นเป็นประจำ ไปบ้านคนอื่นไปประจำเลยเป็นแขกแต่ไม่เคยเชิญใครมาบ้านตัวเองเลย อันนี้ไม่เหมาะสมนะครับเราต้องทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านด้วย นะครับเชิญคนนั้นมาบ้านเรามานะครับ เพื่อที่ว่าเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ และ เกิดความรู้สึกผูกพันกันนะครับที่มันครบวงจรขึ้นนะครับนี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับในเรื่องของมารยาทในการเยี่ยมเยียนนะครับ